หนูน้องมันยืนตรงนี้ หนูเห็นอะไรไหมล่ะ เห็นไหม นะครับ เห็นมอไซค์วิ่งมาไหม เออแล้วรถเมื่อกี้วิ่งเร็วไหม เออถ้าเราเดิน อ้อมหลังรถมา หนูคิดว่าหนูจะเห็นรถไหมล่ะ ถูกนะครับนี่คือเหตุผลนะครับครูทำไมต้องแนะนำให้หนูขึ้นรถทางข้างหน้า อ้อมมาข้างหน้าอย่างน้อยรถเนี่ยก็คือกำบังให้เรา ให้เรามาหยุดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเรามองเห็นว่าปลอดภัยแล้วเราค่อยขึ้น ถ้ามันไม่ปลอดภัยเราก็หยุดก่อน โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่หนูเดินข้างหลัง มองเห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นเลยอันตรายไหมนะครับมิฉะนั้นนะครับสิ่งที่ครูแนะนำไปคือแนะนำให้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยถ้าเราเปิดประตูไปถึงแม้เรายังไม่ได้ขับรถ แต่เกิดอุบัติเหตุ กับใคร กับคนอื่นด้วยนะครับมิฉะนั้นจะกลายเป็นว่าเราทำให้คนอื่นได้รับอันตรายนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อวานหนึ่ง เราจะไม่ไปชนเขา สองไม่เขามาชนเราแล้วก็สาม เป็นเหตุให้เขาชนกัน แม้กระทั่งการเปิดประตูเราก็สามารถเป็นเหตุให้เขาชนกันได้ โอเคนะครับเห็นว่าปลอดภัยแล้วขึ้นรถเลยจ้ะ